ศูนย์แปดห้า
เก้าสี่หก หกหนึ่งห้าห้า
เขากลัวเป็นเป็นเบอร์สแปซอีกป่าวะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ผู้หมวดเป็นไงบ้างลองถุงเท้า เอา เอาเหรอ เหรอ แล้วเป็นไงบ้างคะได้ลองไปวันหนึ่งเป็นยังไงบ้างวันสองวันได้ใส่ไปกี่วันเนี่ยนะ อ๋อเอาแล้วลูกสาวแล้วลูกสาวก็มีถุงเท้าแล้วเหรอคะหรือว่าเขาเขามีนานแล้ว เจ๊ก็ดูไซส์นะคะดูไซส์เพราะว่า ป่าเขาต้องใส่ไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ โอ้ยเสียดายนะนะถ้าเกิดเขามีตั้งนานแล้วไม่ได้มาบอกพ่ออาจจะไม่เข้าใจอะเนาะ อะไรนะคะ ป๋า เข้าใจค่ะว่าไม่ชอบใส่อะแต่ถ้าป๋ารักลูกรักเมียรักครอบครัวป๋าก็ต้องฝืนหน่อย ป๋าจะได้เดินแล้วก็ดูแลตัวเองได้ ไม่มีใครชอบหรอกป๋าเรื่องถุงเท้าใส่ทั้งขาทั้งวันนะ แต่ถ้าป๋าจะให้เลือดมันไม่ต้องกองขามีแรงเดินนะ ป๋าต้องใส่นะคะ อืม ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจค่ะมีโอกาสเดี๋ยวค่อยเจอน้องแล้วก็คุยกันเนาะว่าน้อง ซื้ออะไรใส่บ้างเผื่อที่ว่าหนูจะได้แบบ ให้ความรู้ที่ถูกต้องเนาะ ก็ลองดูนะคะเจ้ว่าน้องเขาเอาไซส์อะไรมาให้เนาะ ได้เดี๋ยวมีโอกาสคุยกับลูกสาวนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ โทรศัพท์เป็นไอ้นั่นแหละ
อะไร
โทรศัพท์แกของเก่า
อืม
เป็นเหมือนต่างดาว เนี่ยพี่หมอนเห็นไหมคือหนูไม่ทิ้ง หนูจะเป็นคนที่ใช้ความพยายาม
ลำบากกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว
แม่
เออไม่ไม่กดผิดเหรอ
ไม่รู้อะค่ะแม่กดหาใคร
เดี๋ยวจะกดหายกุ้งมาแม่ขับไปด้วยกดไปด้วยแล้วเดี๋ยวมันก็กดไปหาเนี่ย
จ้ะ อันนี้น้องกุ้ง น้ำกุ้ง
ลำบากกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว ท้อกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว แล้วทำไมครั้งนี้กูจะผ่านมันไปไม่ได้วะ